พี่มาอีเวนต์นะครับผมเปิดตัว CP Mini Cocktail นะครับผม <laughs> ขอแป๊บนึงนะคะ ค่อนข้างจะร้อนครับก็เป็น CP Mini Cocktail นะครับผมไซส์เล็กสนุกใหญ่นะครับผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับ แล้วก็มีให้เลือกถึง 4 รสชาติด้วยกันเลย ไม่ว่าจะเป็นคลาสสิกรสspicy รสบาร์บีคิวนะครับผมก็สามารถไปเลือกกินกันได้เลยครับสำหรับ CP Mini Cocktail ครับ
พูดถึงงานวันนี้นิดนึงอะค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
งานวันนี้แหละครับอุณหภูมิค่อนข้างจะสูงนิดหน่อยครับผมแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาเจอแฟนๆหลายๆคนเลยครับผมก็ไม่ได้ออกอีเวนต์มาสักพักแล้วครับ ทำไมทุกคนเงียบอ่ะ
เริ่มได้เลยลูก
อ๋อรอ
มีเนาะรอสักครู่ลูก
ครับ
เริ่มเนาะ เริ่มป่ะ
เริ่มเนาะ
อ่ะโอเคค่ะอ่ะน้องพีคะวันนี้ค่ะกิจกรรมกับ CP ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับมีหลายเซอร์ไพรส์มากครับผมวันนี้ประมาณ80กว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีครับว่ามันก็เป็นกำลังใจเติมกำลังใจให้พี่ครับผมแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมกิจกรรมกับทาง CP นะครับผม CP Mini Cocktail ด้วยครับ
และมีแฟนๆมีทำโปรเจกต์ให้ด้วย
ทำโปรเจกต์ให้ด้วยเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ล้านเซอร์ไพรส์มากวันนี้แต่ว่าสนุกมากๆครับแล้วก็โดยรวมรู้สึกว่าวันนี้ก็เป็นอีเวนท์ที่ น่าประทับใจครับผมแล้วก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่ดีมากๆครับที่ได้มาเจอกับแฟนๆครับ
ฝาก CP กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ได้ครับก็ฝาก CP Mini Cocktail นะครับผมทั้งหมด 4 รสชาติเลยนะครับก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยครับ CP Mini Cocktail ไซส์เล็กสนุกใหญ่ครับ
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ครับ
ออกมา3 วันจะล้านแล้ว
ดีครับก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยครับผมก็เกินความคาดหมายไปเยอะพอสมควรครับแล้วก็ เป็นซิงเกิลสุดท้ายครับในมินิอัลบั้ม Undress นะครับผมเป็นมินิอัลบั้มแรกของพีนะครับเป็นเพลงสุดท้ายที่ได้ร่วมงานกับพี่ทอยด้วยครับผมเพลงแรกก็จะเป็น Fireboy เพลงสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเพลงขอโทษละกันครับ
ถ้าล้านวิวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ค่ะ
ล้านวิวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเรามีคอนเทนต์จำนวนมาก
อ่า
มากแบบมากจริงๆเพราะว่าตั้งแต่พี่กลับมาจากปารีสนะครับผมยังถ่ายคอนเทนต์ไม่หยุด ครับก็เดี๋ยวรอปล่อยกันอีกหลายๆคอนเทนต์เลยครับผม
ก็คือไปฝึกงานด้วย
<laughs> ใช่ก็คือยังไม่ได้หยุดเลย
ก็คือมีคอนเทนต์รออีกถ้าล้านวิวมาอีกแน่นอน
ล้านวิวมาอีกแน่นอน100ล้านวิวเดี๋ยวจะมาอีกแน่นอน
ต้อง100 ล้านวิวแล้วล่ะ
100 ล้านวิวด้วยเดี๋ยวเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
อ่ะ fansign ค่ะยังไงคะ
ครับก็มินิอัลบั้ม Undress นะครับผมก็จะมีให้ร่วมลุ้น fansign กันด้วยนะครับก็เปิด pre-order ไปแล้วนะครับผมทั้งเดือนนี้เลยก็ใกล้จะปิด pre-order แล้ว
ความปังเป็นความปังเออความปัง
ขอตั้งสติก่อนฮะ ความปังเกิดขึ้นแล้วไปคิดถึงไหนนะฮะ
อ่า fansign
fansign มินิอัลบั้มเริ่มใหม่ ครับก็ปล่อยมินิอัลบั้มไปแล้วครับผมก็เปิด pre-order ทั้งเดือนนี้เลยก็ใกล้จะหมด pre-order แล้วก็หวังว่าทุกคนจะไป pre-order กันนะครับแล้วก็มาเจอกันอีกทีวันที่ 16 กับ 17 พฤศจิกายนนะครับผม
ว่ามันจะมีความพิเศษยังไงถึงจะได้ใคร
คือในมินิอัลบั้มเนี้ยก็คือมีอะไรแบบ detail เยอะมากๆนะครับผมทั้ง photobook ที่ไปถ่ายถึง 3 วันเลยนะครับ 3 ที่ด้วยก็คือที่เมืองไทย 2 ที่นะครับผมแล้วก็ถ่ายที่ปารีสด้วยที่หนึ่งนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีของ merchandise อีกเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบเข็มกลัด อะไรหลายๆอย่างเลยก็เดี๋ยวเราจะปล่อยออกมาให้ทุกคนดูกันนะครับว่า ข้างในมินิอัลบั้มนะครับผมจะมีอะไรบ้างมีโปสเตอร์ด้วยนะครับผม
แล้วคนที่ได้ไปงานจะเป็นยังไงเขาจะได้สบตาพีไหมเขาจะได้อะไรอย่างนี้
อย่างนี้ต้อง
สบตาแบบระยะใกล้ชิด
เออ
มีการเซ็นกันแบบใกล้ชิดสุดๆครับ
แล้วอย่างนี้ อย่างนี้นี่ต้องบนบานศาลกล่าวต้องอะไรยังไงได้ค่ะเออสาธุ
ต้องใช้พลังใจเพราะพี่เชื่อในเรื่องของความรัก
อ่า
รักแท้จะทำให้เราเจอกัน
แล้วอย่างนี้ทำยังไงคะต้องมีคาถาอะไรไหมคะถึงจะปลดปักได้ถึงจะได้ไป
ไม่มีคาถามเหมือนกันนะผมก็หวังว่าทุกคนจะได้ fansign จริงๆอยากจะให้ fansign ทุกคนเลยแต่ว่าข้อมือไม่พร้อม ถ้าทุกคนอาจจะแบบว่ากินเวลา3 วันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าโอเคเราก็มาเจอกันดีกว่า
ก็มาลุ้นกันละกันแน่นอนก็คือคนที่ได้ไปนี่คือ
ใช่ครับ
พิเศษแน่นอน
พิเศษแน่นอน
อาถามถึงงานที่เมื่อวานร้องเพลง
ครับ
เพราะมากเป็นยังไงบ้างคะเพลงของ
ขอบคุณครับ Bird of Feather ครับผมที่ One Bangkok ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆครับแล้วก็เป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มากอย่างที่ทุกคนเห็นเลยตอนแรกพี่ไปซ้อมวันแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบโอ้แบบสเกลงานมันใหญ่จริงๆครับแล้วก็เหมือนเรื่องงานนี้เราคุยกันมาแบบนานมากๆแล้วตั้งแต่แบบพี่ไปอยู่ที่ปารีสเลยตั้งแต่ที่เขาติดต่อมาอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับศิลปินต่างชาติด้วยแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบว่าเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นด้วยครับ
ทุกคนชมหมดเลยทุกคนชมมากว่าแบบพีพีร้องเพลงเพราะมากเพราะขึ้นเยอะมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับก็ ระหว่างที่ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตคู่ที่ผ่านมา Double Trouble อะไรเงี้ยก็พยายามพัฒนาตัวเองตลอดครับผมแล้วก็ถ้าวันไหนว่างหาเวลาว่างได้จริงๆเราก็จะพยายามหาเวลาไปพัฒนาตัวเองครับในทุกๆด้านเลยครับ
เพลงก็เพราะแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะชุด
ครับ
สวยเซ็กซี่มาก
ชุด ชุดครับก็เป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้างานแบบหนึ่งออกงานแบบหนึ่งอะไรอย่างงี้เมื่อวานเปลี่ยนไป4ชุด
สี่ชุด
เมื่อวานเปลี่ยนไป4ชุดงงเหมือนกันครับก็สนุกดีครับผมก็ถือว่าเป็นแบบโอเคเป็นชุดที่ เราก็ working กับพี่ๆสไตลิสต์เนี่ยแหละครับผมก็ถือว่าผลลัพธ์ออกมาน่าพอใจครับแล้วก็มันทำให้ภาพรวมของโชว์รู้สึกว่ามันก็กลมกล่อม
แต่เหมือนทุกคนลุ้นเลยอะค่ะตอนนี้ว่าคือเวลาพีพีแบบออกงานหรือไปไหนก็รอดูชุดพีพีแหละ
อย่าคาดหวัง แต่ก็จะไม่ทำให้ผิดหวัง
อ่า
ก็จะพยายามทำให้ดีทุกๆงานนะครับผมก็เราก็ทั้งเราก็พยายามหาสไตล์ใหม่ๆ แล้วก็ตัวแบรนด์หลายๆแบรนด์ด้วยที่ครับผมที่จะมาร่วมงานกันครับ
ถาม moment ที่เมื่อวานประกบกับศิลปินระดับโลกอย่างพลังสกอตนะคะเป็นยังไงบ้างเมื่อวานบนเวที
น่ารักครับเขาน่ารักมากๆ เพราะว่าได้มีโอกาสแบบอยู่ backstage กับเขาด้วย แล้วก็เจอกันตั้งแต่วัน run through วันซ้อมสองรอบสามรอบแล้วครับผมก็เขาเป็นแบบศิลปินที่น่ารักมาก ระหว่างเดินกลับไปเขาก็ชมนะเขาบอกว่าเออเขาชอบ arrangement ใหม่ของ Bird of Feather เวอร์ชันนี้มากอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็น่ารักจริงๆครับ แล้วก็ประทับใจมากๆที่วันหนึ่งแบบได้มีโอกาสร่วมงานกับเขาทั้งสองคนเลยครับ
เมื่อวานบอกว่ามีปีกด้วยก็โชว์ว่าแบบเป็นนางฟ้า
นางฟ้าเป็นคอนเซปต์งานมากกว่าครับพอมันเป็นเพลง Bird of Feather เขารู้สึกว่าแบบเป็นขนนกมาล้อมแล้วเขาว่าทั้งทีมเพราะว่าทีมที่จัดงานนั้นจะเป็นทีมที่จัด Paris Olympic ครับผมเขาก็บอกว่าเขาอยากจะแบบให้พี่พีเป็นเหมือนแบบนกตัวเล็กๆที่อยู่ในแบบว่าล้อมด้วยขนนก
อ่า
ที่มาที่ไป
เป็นนกตัวเล็กๆหนูก็เลยถามเขาเป็นนกกระจิบหรอ
นกตัวเล็กๆเออ
เขาบอกไม่ใช่
แล้วหลังจากนี้เราจะได้แบบอยากเห็นเพลงสากลจากพีพีเนี่ยมันจะมีสิทธิ์
ก็จะมีสิทธิ์ครับผมก็จะมีสิทธิ์ก็จะมีสิทธิ์ก็ในซิงเกิลหน้าๆครับแล้วก็ในอัลบั้มถัดๆไปด้วยเพราะว่าตอนนี้เราจบอัลบั้มUnrest กันไปแล้วนะครับผม2 ปี ก็ตอนนี้ก็ทยอยทำเพลงที่เป็นซิงเกิลใหม่แล้วก็อยู่ในอัลบั้มใหม่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกันเดือนมีนาคม
แสดงว่ามีโอกาสประกบศิลปินอินเตอร์อะไรอย่างนี้ป่ะคะ
มีโอกาสไหมคะ
แน่นอน
พยักหน้ามีอยู่แล้ว
กับวิ่งหาเข้าหา
มีโอกาสวิ่งหาตลอด ผู้จัดการพูดนะ
เออรอแล้วนะรอแล้วนะ
ก็มีโอกาสว้าย
โอกาสที่เข้าหาตลอด
คอนเทนต์ที่เข้ามา
มือสั่นไปหมดแล้วพี่
คอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา
ครับ
ระหว่างนี้เราแบบว่า list รายชื่อ guest ไว้อย่าง
Guest อะครับจริงๆ working กับตัวคอนเสิร์ตไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว50%แล้วครับผมก็ชื่อคอนเสิร์ตก็เสร็จแล้ว Guest ก็คือล็อกไปหมดแล้ว เยอะมากเยอะอีกแล้ว
เยอะอีกแล้ว
เยอะแล้วขาดทุนอีกแล้วฮะอ๋อไม่
เราทำงานการกุศลใช่ไหม
นะฮะ
ทำงานการกุศล
ทำเอา feel ทำเอา feel ครับ
อ่ะแล้วนอกจากนี้นะคะ ตัวที่ขอย้อนไปถึงตัว MV ที่ถ่ายกับคุณโทน
ครับ
เบื้องหลังออกมาเป็นยังไงบ้างคะ เล่า moment นิดนึง
สนุกครับก็เราก็แบบเหมือนไปเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอีกการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งก็สนุกดีไม่เคยมีโอกาสได้ไปทำงานแบบว่าแบบที่ต้องแบบอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยกับน้องขุนพลด้วยครับผมก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ขุนพลมาร่วมใน MV ครั้งนี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็ได้ทำแบบเคมีใหม่ๆแล้วกัน
อ่าน้องก็โต
น้องมีการโตไป
น้องโตขึ้ เก่งกล้า
น้องก็ตอบแบบต่อปากต่อคำทุกวินาที ไม่ปล่อยเลย แต่ว่าน่ารักครับ ก็โตขึ้นแล้วครับผม กล้ามก็แน่นขึ้นนิดหน่อย เขาออกกำลังกายเขาออกกำลังกาย
แล้วเราไปแบบว่าอะไรรู้ได้ไงว่าแก้มใหญ่ขึ้นอะไร
หนูต้องอยู่ใกล้ๆเขาไงพี่ยงเขาเป็นผู้กำกับเขาบอกว่าขยับหน่อยขยับหน่อยอย่างเงี้ย หนูก็บอกว่าหนูก็เกรงใจเขาอย่างเงี้ยทำตามบีฟ
แต่พี่เห็นกระแสแล้วว่าคุณแฟนคุณก็บอกว่าเป็นบาสกับโอเอ
บาร์กาโอเอล เวอร์ชันใหม่ ครับ ก็ผ่านไปแล้ว3 ปีครับผมกับ บาร์กาโอเอลก็ถือว่าเป็นการกลับมาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ฝากเลยอะค่ะ
ได้ครับ ก็ฝากเพลงขอโทษละกันนะครับผมปล่อยไปแล้วนะครับ ก็สามารถไปดู MV กันได้นะครับ ที่ช่อง พีพีกฤษฏ์ Entertainment นะครับผมแล้วก็ฟังเพลงนะครับได้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากสุดท้ายด้วยนะครับ CP Mini Cocktail ไซส์เล็กสนุกใหญ่นะครับผมทั้ง 4 รสชาติด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต
ภาพนิ่งถ่าย insert ภาพนิ่งลูก
insert insert
ภาพนิ่งภาพนิ่ง ตรงไหนขึ้นบนไหม ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน
ข้างบนหรือข้างล่างเอาตรงนี้นะ
พี่เอาตรงนี้ก่อนลูก ยืนตรง ยืนตรงกลาง มองกล้องไหนบอกนะจ๊ะที่รัก มองกลางนะลูก
ตรงกลางครับลูก
พี่ก็
ให้น้องไป
ค่ะกล้องนี้นะหนึ่งสอง
พี่คะไปหานะขอบคุณก่อน สองสามขอบคุณค่ะ นี่นะพี่พีเขาจะบ๊ายบาย
มองขวาแล้วให้น้องมองกลับ อย่างนี้ 5 นาที
หนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะเดี๋ยวให้ขึ้นไป
ครับ
เดี๋ยวให้ขึ้นไป เอาได้ได้พี่ก่อนเลย ตอนนี้น้องหมุนกันเป็นหาง โอเคเนาะเดี๋ยวเราให้น้องขึ้นบนเนาะ
นะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ไปอีกรอบนะลูก สวยๆเลย
ครับ ครับ
โอเค ขึ้นข้างบนลูก
ถึงข้างบน
ขึ้นข้างบนนิดนึง มายังไง ยกออกหรืออะไร ได้ไหมพวกคุณ โอเค พี่พี่ค่ะ
เรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อย
พี่คะ
อันนี้ของใครไม่รู้นะ อันนี้ตกนะลูก เดี๋ยวหาไม่เจอ
ไวเลส
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ